ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องจุ่ม Crybaby
Crybaby ค่ะ
อันแรกนะคะ อันนี้จะเป็นน้อง Crybaby ของ Crying Again เป็นเวอร์ใหม่ล่าสุด ส่วนของอิงฟ้าฟ้าก็คือ Crybaby เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็น Sunset Concert นะคะ Crybaby ค่ะ
ใช่
จะเป็นตุ๊กตาตัวผ้า เดี๋ยวมาดูของอิงฟ้ากันก่อนเลยกล่องนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะน้อง Crybaby กันเลยค่ะ บอกก่อนเลยว่า Crybaby เราเคยมีอิงเคยมีเป็นหนึ่งตัวใช่ไหมอันนี้คือตัวที่สองแล้วก็อีกอันนึงเป็นตัวที่สามนั่นเอง
ใช่เคยมีหนึ่งตัว
มีแค่สามตัว ขอแกะจากด้านล่างได้ไหม
ใช่ ใช่เกะ
มาแล้วค่ะ
ไม่เกะด้านบนเหรอด้านบน
มีคนช่วยแกะแล้วค่ะ
มาแล้วตอนแรกกะว่า
แล้วขอฉีกด้านล่างแล้วกัน
ตอนแรกชวนแล้วไม่มา ตอนนี้มาแล้ว
ฉีกก่อน ฉีกยากอ่ะ ขาด ขาด พี่มงเลียค้างพี่ ขาดมาแล้ว
เอาแฟนแน่นเลย
โอเค มาแล้ว ว้าว ไม่ดูการ์ด จะยังไม่ดูการ์ดนะคะตอนนี้
ของป๊อปมา
อันนี้เป็นของป๊อปมาเลยนะจ๊ะ
ป๊อปมา
อุ๊ย
มันดูไม่ออกอยู่
มองมองเห็นผ่านรูอ่ะ
มองไม่เห็น
พี่มองเห็นผ่านรู ว้าเห็นแล้วน่ารั
ใครอ่ะเปิดตาเลย
ก น่ารักเอ้ย น้องหลับตาอยู่ให้ถ่ายให้น้องทายสีก่อนดีกว่า ดูลูกโป่งอยากได้อีกแล้ว
มันไม่รู้อ่ะ
เป็นตัวที่ลูกโป่งอยากได้นี่
ได้หมดอ่ะ
อ่ะสีอะไรทายบอกสีมาก่อน
ได้หมด สีแทนก็ได้เขาชอบสีแทน
สีแทนอ่ะลืมตาปริง
อุ้ยสีม่วงน่ารัก
อุ้ยสีม่วงนี้น่ารักอ่ะ
ใช่นี่น่ารัก
สีม่วง อันนี้น่าจะเป็นของอันนี้
ข้างในถุงก็ ใช่
ของอันนี้นะคะ สีม่วงผมเป็นผมม่วงแล้วก็เป็นตัวใส่ชุดนักเรียนแบบนี้เลย
เดี๋ยวจะหยิบการ์ด
แบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยว
มีพวงกุญแจเป็นสีม่วง น้องคาย <laughs> เป็นหน้าร้องไห้แบบนี้
แล้วเขาก็จะมี
อันนี้เป็นการน้องเป็นยังไงอ่ะ เป็นตัว
เป็นตัวเลย
เป็นตัวแบบนี้นะคะอันนี้คือการ์ด
การ์ด
ด้านหลัง Crybaby แบบนี้เลย หมดยังหมดแล
หมด้แล้ว
ว ซึ่งตัวนี้น่ารักอันเนี้ย
น่ารักชุดส้มเลย
เป็นน้องม่วง เป็นสีม่วงพาสเทลตัดกับสีส้มเลย
อืม จะม่วง ใช่
อันนี้ อันนี้เลิศมาก
โอ้ย
สีม่วงตัดกับสีส้ม โป่งชอบไหมโป่งชอบไหมครับ ลูกโป่งก็อยากได้เห็นไหม
ผมอยากได้
น้องน่ารักเกิน ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้อง Crybaby นี้ของเวอร์ชัน Crying Again นั่นเองนะคะ
ใช่ เป็น
ก็มันเป็นธีมสัตว์หรือเปล่า
เป็น
ด้านข้างก็จะมีน้องกบ
น่าจะใช่
มีกบ มีหมี อันนี้เป็น secret secret มีตัวอย่างสองตัว แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องผึ้ง มีน้องผึ้ง แล้วก็น้องเป็ดกับก้าบน้องกระตุย แล้วก็เป็นเจ้าหญิงอาริสนั่นเอง
ชอบทุกตัวน่ารักหมด
ใช่ ไม่พี่เอาตัว secret มา
<laughs> ถือได้หมด
เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้ติดแกะตรงตูด เนี่ยดูดิ เมื่อกี้ก็แงะจนกล่องขาดหมดเลย
ช่วยเป็น มาก
ก็คือแกะแบบอย่างเงี้ย
มันมันหล่นไม่เห็น
ไม่เห็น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  เราไม่เห็นเราไม่เห็นอุ้ย
ถุงถุงลายน่ารัก
ถุงลายน่ารักดูใกล้ๆ
ใช่ ลายสวยเวอร์
ถุงลายน่ารักน่ารักอ่ะ
มันแฉะเลย
อ่ะอิงฟ้าฉีกเลย สีอะไร
โอ้โห
ต้องหลับตาวะต้องหลับตาวะ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
พี่หลับตาด้วยอิงหลับตานะสัมผัสสัมผัสเนื้อตัวดิสัมผัสเนื้อตัวตรงไหน
มัน ข้างหน้ามันจะเป็นแบบ
ข้างหน้าเนี่ยเรายังจะแยกกันจับ
อันนี้
อะไรอ่ะลืมตาหนึ่งปุ้ง
ไม่ อ้าว
อ้าว <laughs> อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยสิ น้ำตาแบบน่ารั
น่ารักมากขนแบบปุดปุยอ่ะ
ก ปุยแล้วก็น้ำตาเขาจะมี
ใช่อันนี้เป็นน้ำตามันมันเรืองแสงปะ
ใช่ ไม่รู้แต่
เป็นน้ำตาเป็นหน้าแบบนี้เลยดูปากดิน้องน่ารักอ่ะ
น่ารัก
อันนี้เป็นน้องเป็ดกับกาบเป็ดกับกาบนั่นเองเป็นโทนสีเหลือง
ใช่ น้องเป็ด สีเหลือง สีเหลือง
ด้านบนพวงกุญแจเขียน Pop Mart สาย Crybaby Pop Mart แบบนี้เลยน่ารักอ่ะห้อยกระเป๋าต้องน่ารักแน่ๆเลย
เดี๋ยวต่อมาจะ เอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่การ์ด
อ่ะการ์ดการ์ด
การ์ดการ์ดแต่ว่ามันอันนี้มันเป็นสติกเกอร์เป็นการ์ดสติกเกอร์
หรอ
ใช่มันจะเป็นรอยน่าจะเป็นสติกเกอร์ด้วย
อ๋อ นี่เป็นอย่างนี้นะคะแล้วด้านหลังก็เหมือนมันแกะออกมาได้เป็นตัวประมาณนี้
ใช่
นี่เลยน่ารักอ่ะ
เอ้ย
เออหรือว่าเราจะมาสะสม Crybaby ดี ให้ดูใกล้ๆว่ามันน่ารักแค่ไหนแล้วสีม่วงกับสีเหลืองเลยตัดกันพอดี
น่ารัก สีม่วง
น่ารักเนาะ เหมาะกับไปห้อยกระเป๋าเลยเป็นไง มันก็เป็นอันนี้ก็เป็นคุมโทนสายม่วงอันนี้ก็เป็นสีส้มเหลือง
สีเหลือง
เอ อ
อืม
นี่นะคะ
แล้วสีแก้มคืออะไรชอบสีแก้ม
ประทับใจ Crybaby เพราะว่าปกติไม่เคยจุ่ม Crybaby เลยใช่ไหม
น่ารักใช่
เราจุ่มแต่แบบเป็น Baby Three เป็นอะไรแบบเนี้ยเพิ่งลองมาจุ่ม
ใช่
Crybaby อิงก็มีตัวหนึ่งก็คือตัวสีเขียว
มีตัวหนึ่ง
ตัวสีเขียวก็คืออิงได้มาวันเกิดใช่ไหม แล้วเราก็เพิ่งมาจุ่มอันนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ น่ารัก
ถ้าติดใจสงสัยเราต้องไปจุ่มใหม่อีกเลยใช่ไหม จุ่ม Crybaby อีกดีกว่า
หน้าหน้ามันจะไม่เหมือน
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าทุกคนอยากให้จุ่มอะไรอีกก็บอกมาได้นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย